มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะบ่แม่นว่าบอสแพรวสิทิ้งยโสธรค่ะพี่น้อง ล่าสุดนะคะ มันมีหลายๆกระแสข่าวมาออกมาบอกว่าบอสแพรวเนี่ยทิ้งยโสธรทิ้งลูกน้องทิ้งหมู่ทิ้งวงนะคะ เพื่อย้ายมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่กรุงเทพซึ่งแพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมาแถลงแล้วนะคะว่าถึงเพิ่นสิย้ายมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลูกอยู่กรุงเทพพาลูกมาเจอสังคมในพาลูกมาเรียนโรงเรียนใหม่แต่เพิ่นก็บ่เคยคิดที่จะทิ้งจังหวัดยโสธรหรือทิ้งทีมงานหรือทิ้งวงแพรวพราวแสงทอง เวลามีกิจกรรมอีหยังบอสแพรวเพิ่นก็จะกลับไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆพาน้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่แล้ว แต่ที่เพิ่นย้ายมานี่ก็คือเพิ่นมาเพื่อลูก อยากให้ลูกได้สังคมใหม่ อยากให้ลูกเรียนโรงเรียนที่ดีๆเนาะพี่น้องเนาะ ตัวบอสแพรวเนี่ยมันไปมาสะดวกอยู่แล้วกรุงเทพยโสเพราะว่าเพิ่นเดินทางคนเดียวจั่งใดมันก็สะดวก แล้วน้องนาริตะกับน้องโตเกียวเนี่ยเพิ่นก็มีป้าแจ๋วกับลุงเคนเนี่ยแล้วก็มีพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่แล้ว ซึ่งมันก็บ่ได้ต้องเป็นห่วงเนาะเพราะว่าบอสแพรวเนี่ยเพิ่นก็ ว่าไว้วางใจป้าแจ๋วได้อยู่แล้วจั่งซี้นะพี่น้อง และที่บอกว่าทิ้งทิ้งนี่ลุยทิ้งหมู่หมู่กำลังป่วยแล้วก็เจ้าของอยู่ยโสธรอันทิ้งยโสธรนั่นมันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะก็ให้เข้าใจแบบนี้บอสแพรวเพิ่นก็ออกมาชี้แจงเนาะพี่น้องเนาะอืมเดี๋ยวมาฟังที่เพิ่นบอกอ่าไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้นะคะ
มันก็เป็นการเริ่มต้นพาลูกใหญ่มาอยู่โรงเรียนใหม่สังคมใหม่
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราทิ้งยโสธร
อืม
ข่อยก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาคือเก่าลูกน้องอยู่หันทีมงานอยู่หันเวลามีกิจกรรมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ข่อยก็กลับ
ค่ะ อา
ไปเฮ็ดคือเก่าข่อยผู้เดียวมันเดินทางง่ายอยู่แล้ว
อืม แม่น
มันก็เป็นการเริ่มต้นพาลูกใหญ่มาอยู่โรงเรียนใหม่สัง
ก็คือมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ พาลูกย้ายมาโรงเรียนใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ สังคมใหม่พี่น้อง แต่บอสแพรวก็บ่ได้ว่าจะทิ้งยโส ก็คือมีกิจกรรมหยังมีงานหยังก็คือเดินทางไปมาสะดวกอยู่แล้ว เครื่องบินมันก็มีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วอีกอย่างเนี่ยบ้านบ้านบอสแพรวเนี่ยเพิ่นก็มีหลังหนึ่งอยู่ขอนแก่นที่เพิ่นเคยไปสร้างไว้เพื่อไปบักไปพักเนาะมันก็ใกล้กับสนามบิน ซึ่งเพิ่นสิไปมาตอนใดก็ได้มันสะดวกสบายอยู่แล้ว แล้วเพิ่นเดินทางคนเดียวเนี่ยมันก็ง่ายอยู่แล้ว แล้วหลายคนก็มาว่าเพิ่นสิทิ้งยโสธรสิทิ้งหมู่สิทิ้งนิลุยที่กำลังป่วย ซึ่งมันบ่เป็นความจริงเลยพี่น้อง ส่วนนิลุยเนี่ยเพิ่นก็รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล บอสแพรวก็ถามไถ่ตลอดอยู่แล้วเพิ่นก็บ่คิดอีทิ้งหมู่ทิ้งวงเนาะค่ะ บ้านเพิ่นก็มีอยู่ขอนแก่นแล้วเพิ่นก็เพิ่งต่อเติมไปนะพี่น้องเนาะ มันสะดวกแล้วก็พาลูกมาเนี่ยมันก็สะดวกมาขอนแก่นนี่บ้านเพิ่นก็ใกล้ๆกับสนามบิน มาลงสนามบินขอนแก่นขึ้นเครื่องจากดอนเมืองมามันก็แค่ชั่วโมงเดียว ซึ่งเพิ่นน่ะได้วางแผนวางเป็นสเต็ปไว้เบิดแล้วค่ะพี่น้อง เออ แล้วก็เพิ่นก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากๆนะ เท่าที่สาวบัวแบติดตามบอสแพรวมาเนี่ยก็ถือว่าเพิ่นเป็นคนที่เจอดราม่ามาเยอะ ตลอดระยะเวลาห้าหกเดือนที่ผ่านมาเนาะที่อ่าเพิ่นได้ยุติบทบาทในครอบครัวกับบอสบิ๊กเนี่ย เพิ่นก็ก็เจอกระแสดราม่าถาโถมมาหลายอย่างมากมาย แต่ก็ยังสู้ยังยืนหยัดยังแข็งแกร่ง เพราะคำว่าลูกมันค้ำคออยู่พี่น้องคำว่าลูกมันค้ำคออยู่แล้วก็ เมื่อยบ่ได้แพ้บ่ได้ล้มบ่ได้เพิ่นก็สู้มาจนฮอดซุมื้อนี้ก็ถือว่าเพิ่นเป็นคนแกร่งคนหนึ่งและที่บอกว่าเพิ่นสิทิ้งยโสทิ้งหมู่ทิ้งลูกน้องน่ะมันก็บ่แม่นความจริงเพิ่นก็บอกแล้วว่ามีกิจกรรมหยังกลับไปตลอดอยู่แล้วแต่เพียงแต่ตรงนี้เนี่ยย้ายมาเพื่อให้ลูกๆได้เริ่มต้นใหม่นำกันเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อให้มันมีสิ่งดีๆสังคมใหม่ๆเข้ามานั่นล่ะพี่น้องอืม บ่มีคนไหนบ่ฮักลูกเนาะอะไรที่ผิดพลาดมันก็คือบทเรียนอายุหลายขึ้นเพิ่นก็สิเฮ็ดโตให้มันสบายขึ้นพี่น้องเออที่ขอนแก่นหลายๆคนก็บอกว่าเป็นหยังบอสคือบ่เอาลูกเรียนอยู่ขอนแก่นบ้านบอสอยู่ขอนแก่นมันก็มีอืมพี่น้องอ่ะเอาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือมันหลายๆคนหลายๆความคิดแต่เราต้องแยกแยะก่อนว่านั่นลูกเพิ่นบ่แม่นลูกเราค่ะพี่น้องและการที่เพิ่นสิเอาลูกเรียนหม้องใดเพิ่นก็ต้องคิดมาให้ดีก่อนอยู่แล้วเพราะว่าคนเป็นแม่ทุกคนน่ะบ่มีไผบ่ฮักลูกแล้วก็บ่มีไผบ่อยากมอบสิ่งดีๆที่สุดให้กับลูกและที่เพิ่นออกมาเว้าแบบนี้นะคะเพิ่นก็อยากให้ทุกคนเคลียร์ว่าเอ้าเป็นหยังบอสเนี่ยคือบ่เอาน้องนาริตะเนี่ยเรียนอยู่ขอนแก่นขอนแก่นก็มีโรงเรียนนานาชาติแล้วบ้านอ่านบอสแพรวเนี่ยขอนแก่นก็มีเนาะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเนี่ยได้เลือกมาดีแล้วแล้วเพิ่นก็มองเราว่าอ่ะอยู่นี่มันอยู่กลางๆแล้วถ้าเพิ่นมีงานพวกโปรโมทงานรีวิวสินค้าอย่างส่วนมากมันก็อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเพิ่นก็สามารถเดินสายรับงานในกรุงเทพและปริมณฑลได้และถ้ามีงานหยังอยู่ยโสธรแล้วก็มีการแสดงอยู่หม้องใดเพิ่นก็วนเวียนไปกับลูกน้องได้มีคนขับรถมีหยังพร้อมและที่บอกว่าคือบอกมาไปเรียนอยู่ขอนแก่นเพิ่นเลือกโรงเรียนนี้แล้วพี่น้องอืมเพิ่นเลือกมาเพิ่นเลือกมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วเพิ่นก็ศึกษาข้อมูลมาแล้วว่าโอเคลูกเรียนนานาชาติที่นี่ที่ตรงนี้เหมาะแล้วก็มาซื้อบ้านบ้านหลังนี้ก็เฮ็ดไว้ให้ลูกอยู่เพราะว่าเพิ่นก็มีบ้านอยู่ลำลูกกาแล้วหลังนึงแต่บ้านหลังนี้เนี่ยก็คือซื้อตั้งใจซื้อให้น้องนาริตะกับน้องโตเกียวแล้วบ้านหลังนี้สวยมากพี่น้องมีสระว่ายน้ำมีหยังเหมาะสำหรับเด็กๆอยู่แล้วบ่เครียดอยู่แล้วมีความสุขนั่นล่ะพี่น้องก็คือเพิ่นคิดทุกอย่างวางแผนมาเบิดแล้วและที่หลายๆคนว่าบ่เอาลูกไปเรียนหม้องนั้นหม้องนี้มันบ่แม่นลูกเฮาเด้พี่น้องมันเป็นลูกเพิ่นและเพิ่นก็มีสิทธิ์ตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างว่าเออลูกต้องเรียนตรงนี้มีข้อดียังไงข้อเสียยังไงเพิ่นก็คำนวณออกมาแล้ว จะมาทำว่าเหมือนเด็กน้อยเป็นฮู้ลูกเฮาเหมือนนาริตะเป็นลูกเฮามันก็บ่แม่นเนาะว่าสิไปจำกัดจำเกณฑ์ว่าต้องเรียนหม้องนั้นหม้องนี้อิหยังซี้นะพี่น้องอืม นั่นล่ะก็คือ เพิ่นก็ได้บอกว่าที่เพิ่นย้ายมากรุงเทพเพื่ออยากมอบสิ่งดีๆ มอบสังคมใหม่ๆให้กับลูกๆ และมื้อนี้บอสแพรวก็ได้โพสต์ใน Facebook เนาะว่าโพสต์ถึงแม่เทพให้มื้อนี้ที่ขึ้นบ้านใหม่ที่มีตาการเนี่ยไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ครอบครัวของบอสแพรวเนาะไปขึ้นบ้านใหม่นำกันก็รู้สึกว่าชื่นมื่นเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นโดยแม่แพรวก็บอกว่าแม่เทพคงภูมิใจในตัวของลูกๆและครอบครัวของเรานะคะ ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดี เจ็ด สิงหาหกเจ็ดพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงกิจการรุ่งเรืองทั้งครอบครัวและรอบข้าง การทำบุญในวันนี้ขอส่งผลต่อญาติพี่น้องกัลยาณมิตรแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะ เชื่อว่าแม่เทพนะคะก็สิยืนลงมามองลงมาแล้วก็สิยิ้มอยู่เทิงสวรรค์เนาะพี่น้องที่เห็นความสำเร็จของลูกสาวที่ไปได้ไกลขนาดนี้ จากบอสแพรวจากเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลย เพิ่นก็เคยบอกจากเป็นคนที่บ่มีหยังเลยร้องลำอีหยังก็บ่เก่งเสียงก็บ่ม่วนไปขอเขาขึ้นร้องเขาก็บ่ให้ร้องเพราะว่าร้องบ่ม่วนฝึกฝนตัวเองท่องกลอนลำหัดลำฝึกฝนพัฒนาตัวเองผลักดันตนเอง จนมาฮอดจุดนี้ก็ถือว่าเพิ่นเป็นคนที่มีหัวใจที่แข็งแกร่งมาก และเป็นหญิงแกร่งที่เก่งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ และตอนนี้ก็ถือได้ว่าเพิ่นก็ต้องออกมาใช้ชีวิตในสถานะโสดอีกครั้งที่ต้องมาดูแลลูกๆ แต่เพิ่นก็ร่วมกันดูแลลูกๆกับบอสบิ๊กทั้งสองคนเนาะพี่น้องเนาะก็ซอยกันดูแลก็ถือว่าบ่แม่นแม่เลี้ยงเดี่ยวดอกเพราะว่าคุณพ่อบิ๊กก็ยังซอยเหลืออยู่ยังอ่าส่งเสียทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละพี่น้องแต่ก็ถือว่าจิตใจของเพิ่นแข็งนอกจากว่ามีลูกสองคนแล้วต้องอยู่ดีบทบาทครอบครัวจากผัวเมียกันมาเป็นหมู่กันเพิ่นก็ยังเฮ็ดสถานะมาได้จนฮอดมื้อนี้และเพิ่นก็ยังมีมีขึ้นมีขึ้นแฮ่งดราม่าเพิ่นก็แฮ่งปังแฮ่งรวยขึ้นนะพี่น้องเฮาก็ควรยินดีกับความสำเร็จของเพิ่นนั่นล่ะแล้วก็เพิ่นสิอยู่ไสมันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเดินสายคอนเสิร์ตทั่วประเทศอยู่แล้วแล้วลูกเพิ่นสิเรียนไสมันก็เป็นลูกเพิ่นก็ให้เข้าใจกันตรงนี้ค่ะพี่น้อง